สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับปีกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับหวยลาวสตาร์นะครับผมให้ สาม กับ เก้า นะผลที่ออก สี่ สี่ สอง กับ สาม หนึ่ง เก้า ไม่มาเนาะท่านใดเอา สาม ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ สาม หนึ่ง เน้น สาม ศูนย์ มา สาม หนึ่ง นะครับแต้มเดียวเนาะ ส่วน เก้า สอง ก็ให้นะครับ เก้า สอง สาม สอง เข้ามา สี่ สอง ส่วนแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับให้ สี่ กับ ศูนย์ รูดศูนย์เนาะผลที่ออก เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ หก ใครรูดที่ ศูนย์ เข้าไปที่ ศูนย์ หก ตรงๆเน้นๆนะครับเนาะ ส่วนท่านใดที่ติดตามติดตามนะครับเราติดตามที่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบเนาะนะครับแนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ดูผล สอง ตัวบนล่าง นะครับแล้วก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะไปวิ่งรูดในรอบนี้ สอง มานะครับ นี่ครับผม ส่วนแนวทางนะครับแนวทางของวันที่ สิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ให้หนึ่งกับ เจ็ดนะครับพี่ๆรูดที่รูดที่เจ็ดนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สามตัวนะครับหนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับ หนึ่งกับสี่เนาะรูดเจ็ดนะครับเอ้ยหนึ่งกับเจ็ดรูดเจ็ดตัวเน้นจะเป็นที่เจ็ด สอง เจ็ด สี่แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับผม ส่วน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง รูดที่ รูดที่เจ็ดเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สามตัวนะครับหนึ่ง เจ็ด หก แนวทางนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ